อันนี้มีเนย 156 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง 72 กรัม เกลือชมพู 2 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง แล้วก็แป้งข้าวโพด 25 กรัม แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ 170 กรัม เริ่มจากการเอาเนยมา แล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป เราจะตีเนยกับน้ำตาลไอซิ่งกับเกลือ ให้เนยมันฟูก่อน นี่ เดี๋ยวค่อยๆตีเบอร์เบาๆก่อน อันนี้เนยเรายังไม่ค่อยนิ่มอ่ะ เราเอาออกมามันไม่ค่อยนานเท่าไหร่ มันก็ยังแข็งๆอยู่ คราวนี้พอมันเข้ากันแล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไป นี่ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็ตีต่อนะคะ จนไม่เห็นไข่ไก่ อันนี้นะคะ อันนี้เราก็ไม่เห็นไข่ไก่แล้วเราก็เข้ากันเนียนดีแล้ว แป้งอเนกประสงค์เดี๋ยวเราจะร่อนครึ่งหนึ่งก่อน
繰り返す心の中
หน่อย กับแป้งข้าวโพดอีกครึ่งหนึ่ง จะได้ผสมกัน
デジャブ物語の続きを知りたい。それが幻でも崩れる砂と
นี่แป้งอเนกนะ อันนี้แป้งข้าวโพด เอาไปเลย อันนี้เราก็จะ ตักใส่ถุงบีบ นี่